จับหนุ่มฟู้ดแพนด้าหลังปรากฏในคลิปด้านต้นสังกัดยันไม่ไล่ออกตำรวจตามจับกุมหนุ่มฟู้ดแพนด้าหลังมีคลิปราดน้ำมันจุดไฟเผาผ้าประดับฐานพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่สิบขณะที่ต้นสังกัดร่อนแถลงการณ์ ยันไม่ใช่ก่อการร้ายไม่ดำเนินการให้พ้นสภาพจากเหตุการณ์ชุมนุมเมื่อวัน สิบแปด กรกฎาคม หกสิบสี่ ที่ผ่านมาโซเชียลได้เผยแพร่ภาพชายแต่งกายเป็นพนักงานส่งอาการของบริษัทฟู้ดแพนด้า ได้ใช้น้ำมันราดบนผ้าประดับพร้อมกับจุดไฟเผาพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่สิบที่ตั้งอยู่บนถนนราชดำเนินนอกนั้น ล่าสุดตำรวจสามารถจับกุมนายสิทธิโชคเศรษฐเสวตหนุ่มฟู้ดแพนด้าในคลิปได้แล้ว ตามหมายจับศาลอาญาเลขที่ หนึ่งหนึ่งแปดเก้าทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในข้อหาหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์และพระราชินี วางเพลิงเผาทรัพย์ของผู้อื่นและทำให้เสียทรัพย์ ฝ่าฝืนข้อกำหนดออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด ลงวันที่ สามสิบ กรกฎาคม หกสิบสี่ และฝ่าฝืนประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง ลงวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้ามมิให้มีการชุมนุมหรือการทำกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรคในพื้นที่มีประกาศหรือคำสั่งกำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด